ไก่กินไก่ต้องถอดกินปลาปลาก็ต้องถอด มกไม่ได้อุบาทเลยวัดน้อยแต่มกติ้น ก็ถอดไปงั้นเลยเว้ยแถวบ้านกูก็จะแรงกันถ้าเขาพระนูก็แรงว่าเพื่อก็ว่าพระพุทธอยู่รูพระเยซูอยู่บนโต๊ะกว่า อ๋อพระพุทธอยู่รู มึงมาเห็นรูโพรูใจกันในวัดพระก็หักพระแกนักเต็มไปแต่เม็ดไอ้นั่นเนี่ยพระพุทธอยู่รู และพระเยซูขึ้นไปทำเริ่มโต๊ะกว่าขึ้นไปใต้บ้าไปโบเราเลย มึงโรบเลยแต่โคลนี่กูเก้รถมากับอาจารย์รูมกับที่มานใต้ตำวีทีดี โรคไหวควาไปที่เรื่องตัวหนังสือที่ ดำเกี้ยนตัวเต้าตั้มพระเยซูตายเพื่อไถ่บาปท่าน เพราะฉะนั้นเคยเบิกหน้ายางไม่กี่ยางในโจไม่แควกไม่ควักกูหลักไอ้ชาติ แล้วมากลัวบาปไม่กลัวไรพระเยซูแต่แล้ว พูดได้ตั้งเป้พูดแบบไหนนู่นแล้วทำใจสั้นแรงไรต้องเที่ยงนั้นไม่แก่เที่ยงบังเอิญว่าแรงปลอมกัน แรงปลอมกับเที่ยงบ่เหมือน ไอ้พูดหมากจ้านมาวะไอ้กินหมากกัน ไอ้กินมันกินให้ดีครับเคยว่าเลยไอ้นี่กินแล้วหกผ่านเต็มไปเสียหมดชาติไม่รู้จักคุณค่าของเขาไอ้นั่นผมไม่เที่ยง ไอ้หนุ่ยกินที่น้อยผ่านมันก็ไอ้เกี้ยมึงอาโรมังยุคนี้ยุคน้ำมันแพงข้าวแกงโอดอันเรียกว่ากูก้าวไปในลาดไปซื้อข้าวหอมมะลิบนโลตั้ง38 บาทแล้ว โอ้นี่ข้าวหอมมะลิโล38 บาทแล้วโล
จุดเทียนไปเวียนโคนอย่างง่าโดยต้นและตัดรองคนเมีย จุดเทียนไปเวียนโคนอย่างง่าโดยต้นและตัดรองคนเมียอร่อยจักทีกี่พันรอยจักทีกี่พันน้ำร่มเสือกันจังเปลียเปลียเปลียตัดยางมาหลายปีไม่รวยสักทีแล้วจะทำยังไง หน้ากาปลุกมันดังลุกขึ้นลึงลังและนอนอยู่ไม่ได้ชงกาแควและดำดำชงกาแควและดำดำหวนต้มจากคำแล้วคอยไป ตัดยางในตรงแถวฝนตกเสียแล้วจะทำยังไง ฝนตกพลำพลำต้นยางเปียกดำจะให้ตัดยังไงกลับไปบ้านไม่รอดีกลับไปบ้านไม่รอดีเอาเมียสักทีหลับบายใจโอ้ กันตัดยางไม่ได้ก็ลบไปตัดยุง เทวตาเกเลยใจดำเกินหยุดยางรักเจ้าเลยกล้วยเมื่อนี้ติดกองที่ ก็ตาเก ไม่กล้าใจคนเป็นลูกน้องพุทธตาเก อันจริงไม่เป็นลูกจ้างมั้งมันมาดูไม่บุนี้ ต่อได้เป็นลูกจ้างเนี่ยมันดูชึกเนี่ยนั่นเตาเกใจดำคนตกปลำปลำจะให้ตัดยังไง ต้นเปียกเปล็ดเปล็ดอย่าดีแม่เหยียดจะให้ตัดยังไงมายืนแจ้งด่าหน้าเหมือนผีมายืนแจ้งด่าหน้าเหมือนผีมันตามที่มีแก่ตายโอ้ ก็ตาแก ตาแก กูโอ้ตาแกกูเพื่อนี่โจติตุดโจติหยุดโจติตัดละเว้ยเดี๋ยวเคยตาแก แต่ว่าหยุดกระบอกมากูได้ไปเกียนซาไปรับปลาหมามาจากรถวะ ใจอียิกเราไว้ปลาหมาตัดกันเลยล่ะนั่น มึงตามมากูกลาดมาต้องตาแกยิกกลาดมาไม่กล้าจีมา ถ้าทำมันธนาคารทำมันแบงก์ก็หยิกพอได้คราด อันนี้ก็ตัดยางจ้าง อันนี้ตัดของลุงวัดมาได้กูไปตัดของพิดิษดาวจำปื้อเลย ยางโก้ไปนั่น นั่นไปบ้านยายอีตอนตัดกันจึกกูยังนั่นแต่กลัวได้หรอว่าหยิกวันหนึ่งเป็ดอ้นถ้าแกกูไม่กลัว โดยจากที่กี่พันต้วนตั้งขันนำจมกระจือ ยังกราดได้หรอก็ตาแกอีไปป้าประมาหมายตัดหยิกเรานึกว่ากูกราดตานั่น เท้าแกโดยจักจีกี่ปันต่างสวนเองกันแล้วเปรียบจะตายใจหยิกเราเอาประมาเท้าแกมามาแล้วมันน่าน้อยใจตายาเด้งเดี๋ยวจะดีว่าตายาเด้งเดี๋ยวจะดีว่าเหยียดแม่ปีนางาตรวนไหมโอ้ ร้อยกว่าป่ะอ๋อไม่ติดกราดได้มึงอย่ากูตา อ๋อแต่พี่ก็อยู่ดังไงตั้งเนี่ยเหมือนแต่กูบอกมึงแต่เดี๋ยวตักเต้นดังโอ้ ไม่ใจเป็นทำเต้นไม่ได้วะ ไม่ใจร้อยแต่เลยสู้ของกูไม่ใจได้ ของมึงไงร้อยของกูไม่ใจเล่นเก่งเต้นไม่ได้ ไอ้ไรก็ไม่ใจเล่นเก่งเต้นไม่ได้ ในเนื้อว่าเพื่อมึงฟังเลย ก็อยากแกงแลนแกงแลนตะกรองตามตัว ตั้งต้มตั้งกัวหาตัวไอ้พอเต้าแกงเรามาก่อกวยติดกลางกลางแล้วหมกไงหนังกูในแดงแดงกับคนกลางบ้านไม่แรงนั่งแกงและกินแต่ตรวนก็แรกแต่ว่าป้ามาไปเที่ยวยิกแลนริมดมริมแดนหาเลนดักตัวไม่ได้มาหยิกไม่ตันแลน
ทีนี้กว่าใจเด็ดสัก มาอยู่ในวัดนี้คำว่าศิษย์โชวัดสักโชเจ้าของโลกน้องโชเจ้านายโลกยิ่งใจโชพ่อโชแม่ วันนี้จานไม่จะมาแลงอากำไรสยามอยู่เบ้อโลกของคุณแม่เกซ่อนสมวงตั้งสามคนเป็นชายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น นารินทร์ศักดิ์สมวง จักรชัยสมวงใจสิ้นสมวงตั้งสามคนนี้ โชพ่อโชแม่ได้โดยเฉพาะคนที่สองจักรชัยสมวงนี่ก็เป็นถึงอาจารย์ ไปอยู่ที่ไหนก็ปล่อยโชพ่อโชแม่เพราะคนเราเกิดมาคนคนหนึ่งเลือดพ่อคลึงเลือดแม่คลึงอยู่ในตัวเราแล้ว ทีนี้คว้าใจมาในวัดเช่นกันมาเป็นศิษย์วัดก็ปล่อยโชวัดไปกันผมต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อท่านอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้ความรักความเมตตาตลอดจนถึงความรู้ด้านวิชาธรรมะ หลังจากจบวิชาธรรมะที่วัดท่าทองแห่งนี้กลับไปยังนครเทพสิงหนผมก็จะกลับมาที่วัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทดแทนบุญคุณท่านอาจารย์ครับดีแล้วกว่าใจ คนเทโรจักบุญคุณคนคนคนนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีลูกนะครับท่านอาจารย์
ครับนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพ ผมนายนุ่ยทำความเคารพท่านอาจารย์ครับ
ไหว้พระนายนุ้ยครับกราบนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพผมนายเถงทำความเคารพท่านอาจารย์ครับไหว้พระนายเถงครับ กราบนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพ กับผมบังสมอ ขอทำความเคารพท่านอาจารย์ ไหว้พระเลยลูกนายสมอ อันนี้ไม่ใช่ลูกนายสมอนะ อันนี้คือพ่อมันเลย แต่เล่ไม่ออกว่าพ่อว่าลูก อันนี้มันอยู่ปานนั้น คนเรานายหมอ ที่ให้คนรักนั้นก็เพราะคำพูด จะให้คนเกลียดก็เพราะคำพูด พูดได้กับพูดเป็นมันไม่เหมือนกันหรอก ทีนี้คำพูดก่อนเราพูดนั้นเราเป็นนายมัน แต่หลังจากเราพูดออกไปแล้วมันกลับมาเป็นนายเรา หลายต่อหลายคนต้องเสียคนเพราะคำพูด หลายต่อหลายคนยังอยู่ในคุกในร่างเพราะคำพูด ไอ้นี่เคยมั่ง ท่านไม่ต้องบอก เพราะฉะนั้นเราต้องคิดก่อนต่อพูด ไม่ใช่พูดแล้วต่อคิด ไอ้พูดเล่นพูดหนุกพูดม่วนชวนหัวเราะพูดได้หรอก ไม่ใช่เตะตรงนี้ คำพูดพันนั้นต้องไปพูดแก่ร้านน้ำชา ล่าคอยรถวงเล่าข้าวราวตากนกกรงตีซื้อน้ำยางสด ตรงนี้มันโรงธรรมศาลา ควรพูดในสิ่งที่มีธรรมะ พูดแล้วมีสาระ พูดแล้วเกิดประโยชน์ การพูดแบบนายสมอก็เรียกว่าคนไม่รู้จักกาลเทศะในการพูด นายนุ้ยรู้ไหมลูก กาลเทศะคืออะไร รู้ครับ รู้บอกให้นายหมอรู้กันทีลูก กาละนี้หมายถึงเวลาครับ ถูกต้อง ยังอยู่เกียร์หนึ่งเลย บ้า สักเกียร์สองกันลงคลองหินเนี่ยนะ และเทศะล่ะลูก เทศะนี่คงจะหมายถึงประกัดตัวแปรครับ อ๋อ เทศะไว้ทำไร แพ้แล้วก็เทศะหาไม่ คนนี้พูดแบบคนพาล แสดงว่านายนุ้ยก็เป็นคนพาล นี่เติ้นว่าผมพาล ใช่ โบเติ้นเองก็โบพาล และจานพาลตรงไหน เติ้นไม่เราสมภารวัดนี้ ว่าเติ้นนี่เถียงว่าเติ้นไม่ใช่สมภาร ให้เติ้นบอกนี่ว่าเติ้นไม่ใช่สมภาร และผมได้จัดการยึดอำนาจเลย อย่า อย่า กูขอร้อง อย่าแม่ปีก่อนนู้นพากูไปยึดป่าปาล์มแกคีรีรัตน์ จังหวัดสุราษฎร์ ได้สักต้นเลยเปรต หลบมาตัดยางจ้างเหมือนเดิม นี่มายึดวัดแล้ว เฮ้ นายหนูนุ้ย จานที่บอกง่ายเอาบุญ พานนายหนูนุ้ยกับพานจานมันออกเสียงเหมือนกันก็จริง แต่ความหมายแตกต่างราวฟ้ากับเหว ไม่เหมือนกันนะจ๊ะนะ นายเท่งเข้าใจ พานนายนุ้ยนี่พานไม้หมาก พานเติ้นนู้พานปูน อ้อ มันพาให้สูญเสียปน พานนายหนูนุ้ยมันพอพานสระอาลอลิงลูก นี่คือคนพาล คนพันนี้ถ้าพบหลบให้ไกล แล้วพานอาจารย์ พานอาจารย์มันก็พอเหมือน แต่มันพอสำเภาสระอา รอเรือ นี่คือภาระ ทีนี้สมนั้นมาจากคำว่าสมะ สมภารสองคำนี้ เมื่อมารวมกันแล้ว มันก็ได้ความหมาย คือ พาลคือภาระ สมะคือสม่ำเสมอ สมภารสองคำนี้เมื่อมารวมแล้ว คือภาระที่จะต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอ วัด ถ้าทองนี้จ้านต้องดูแลเหมือนตันเจ้าดูแลวัดเลียนแบบนั้นเข้าใจไหม
พอวัดนี้จนต้องดูแล
ใช่ดูแลกินหญ้าเหมือนวัวลุงนุ้ยปลาเจ้าปะนั้น
ผมตามเนี่ยที่ตัดหญ้ากินปะนั้นวัดนี้ วัดกินอะไรเก่ง
ถ้ากูจำไม่ผิดวัดนั้นกินติ้นกินปลาปลา กำปลือกินละโตดกินละ กินหมูกินไก่กินไก่ต้องโตดกินปลาปลาก็ต้องโตดมก